สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี เป็นจังใดมีผู้ใดตามของน้องนับเงินบ่ นับเงินคนสวยเข้าไปแบบบ่ต้องกลับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ กลับ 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 เข้าตัวกลับค่ะ เข้าล่างเนาะ ลาวสามัคคีออก 650 บน ล่างออก 86 เข้าไปตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะพ่อแม่พี่น้องคะ เป็นจังใดมีผู้ใดได้ผู้ใดตามของเพิ่นบ่ วันที่ 26 กะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของนับเงินเนาะ วันที่ 25 เข้าไป 38 ถือว่าเดินดีเด้อของน้องนับเงิน จับตามองตัววิ่งตัวรูดยังบ่พลาดเด้ 24 ก็ยังมี ยังมาให้เห็น เอา มื้อนี้เข้าไปเต็มๆ แล้ว เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วย ผู้ใดเป็นแฟนคลับ มา ยับมา จับตามอง แล้วก็เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวแคปหน้าจอ ผู้ใดสิตามของนับเงินคนสวยในซอยวันนี้ กราบขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะ กราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอายับมา ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งทุกวันเนาะค่ะเนาะ ไม่มีวันหยุดราชการ นับเงินให้มาลาวสามัคคีในงวดวันที่ 28 คือวันนี้เนาะค่ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ วิ่งรูด 3 กับ 6 สองตัวแปดหาง สองตัวแปดหางก็จะมี 73 83 93 03 76 86 96 06 นะคะ สองตัวเน้นไปสี่หาง เน้นไปที่ 3 รูดที่ 3 เน้นไปที่ 73 83 93 แล้วก็ 03 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณนับเงินอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของดารามาดาม เข้าแล้วหลุดพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเมื่อวันที่ 26 8118 ตัวเน้นตัวเจาะ แต่ก็ถือว่ายังไม่หลุด ยังบ่หลุดสนิทปานใด ให้ 04 ออก 0550 พ่อแม่พี่น้องคะ ให้ 04 ออก 05 มื้อนี้มาจับตามองว่าของดารามาดามจะไปถึงลาวสามัคคีบ่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาไปนำกัน มาดามให้วันนี้ลาวสามัคคี รูด 3 กับ 6 สองตัวสี่หาง 2ตัว4หางจะเป็น39 30 69 60เบิ้ลจะเป็น33 66 3ตัว3หาง639 630 663 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่39 30 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว630อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของช่อเชษชัยเป็นจังใดช่อเชษชัยถือว่ายังบ่หลุดเด้อค่ะยังไม่เห็นเนาะ ให้51ออก50ค่ะให้51ออก50เพราะว่าบนเพิ่นให้เพิ่นออก650นะคะ5ยังมาให้เห็น งวดก่อนกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาวันที่26นะคะและวันที่27 25ก็เข้าไป3883 2งวดติดผู้เด้ของเพิ่นเดินดีเด้อค่ะของช่อเชษใจมื้อนี้จับตามองเด้ นี่วันที่24เข้าไป88 25เข้าไป38ตัวเน้นตัวเจาะ2งวดติดเขียนไว้แล้วเรียบร้อย แล้ว26กอดข้อกันมาตัววิ่งตัวรูด27คือเมื่อวานให้51ออก50มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มาลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ2ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง95 96 25 26เบิ้ลจะเป็น99 22 3ตัว3หาง295 296 229 2ตัวเน้นไป2หาง3หางพ่อแม่พี่น้องเน้นไป3หาง95 25 26อ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัย3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว295เน้นไปพ่อแม่พี่น้อง295แล้วไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวยของล็อกกิ๊กบ่ผ่านเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของล็อกกิ๊กพารวย มาไป รัฐบาลลาวลงให้แล้วพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเขาเต็มๆล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว4หาง06 07 26 27เบิ้ลจะเป็น00 22 3ตัว3หาง0 2 6 0 2 7 0 0 2 2ตัวเน้น2หางเน้นที่2รูดที่2เน้นไปที่26 27 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว027เด้อค่ะ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ล็อกกิ๊กพารวย แล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะ ของเลขลับนางฟ้า เป็นจังใดประวัติเพิ่น เพิ่นเข้าอยู่เด้อเนาะแม่นบ่ แม่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าพ่อแม่พี่น้อง 8118 อุ้ยหลุดกระจุยแล้วเจ้านี่เลขลับนางฟ้า เข้าแล้วหลุด งวดก่อนก็มีห้ามาให้เห็น ห้าทั้งบนล่างๆ เนาะ จับคู่ให้ไม่ถึง มื้อต่อมาก็มาเข้าตัวเน้นตัวเจาะ 8118 8 มาทั้งบนและล่าง เมื่อวานหลุดพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 6 สองตัวสี่หาง 47 49 67 69 เบิ้ลจะเป็น 44 66 สามตัวสามหาง 467 469 446 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 46 4 46 67 เนาะค่ะเนาะ เน้นไปสองหาง 46 กับ 67 สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 467 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า แล้วไปต่อเป็นของไทย เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณกะบ่ผ่าน ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนาะว่าของเพิ่นเป็นจั่งใด ของเพิ่นเข้ามื้อใด เบิ่งจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้กะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ วันที่ 23 วันที่ 25 เข้าไปเด้อค่ะ 38 83 เอาตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็มาหลุดเนาะ 27 หลุด มื้อนี้มื้อใหม่ อ่ะ ถือว่าเดินอยู่ เดินอยู่พ่อแม่พี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ กราบขอโทษขออภัย เลขบ่เข้าบ่ปัง มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 6 สองตัวสี่หาง 40 41 60 61 เบิ้ลจะเป็น 44 66 สามตัวสามหาง 460 461 446 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 60 61 สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว โอ้ สามตัวเน้นสองหาง โอ้ย เว้าคักเนาะมาดาม 460 461 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของเลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องค่ะ เลขมีที่มากับบ่ผ่านเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ของเลขมีที่มาวันนี้วันใหม่ไปใหม่ อาจจะเป็นของเลขมีที่มาก็เป็นได้ขอโทษขออภัยแฟนคลับ เลขมีที่มา อันบ่เข้าบ่ปังเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ7 2ตัว4หาง51 53 71 73เบิ้ลจะเป็น55 77 3ตัว3หาง571 573 575 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่51 73 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว573แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่มกับบอพานเนาะมือนี้มือใหม่ไปใหม่เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ9 2ตัว4หาง73 75 93 95เบิ้ลก็จะเป็น77 99 3ตัว3หาง793 795 779 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่93 95 3ตัวเน้น2หาง793 795เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ